สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้มีเครื่องดนตรีมาใหม่นะครับ ผมเดี๋ยวไปแกะกันเลยครับ ครับก็แกะกล่องมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมใกล้ๆนะครับ ช่วงที่แกะกล่องผมอาจจะไม่ได้พูดแทรกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันฝนตก นะครับ ผมกลัวไม่ได้ยินนะครับ ตัวล่างก็จะเป็น KORG X ห้า นะครับ สภาพสวยเลยนะครับเครื่องนี้ KORG X ห้า ครับถัดขึ้นมาเหมือนกันเลยครับ รุ่นเดียวกัน นะครับ KORG X ห้า นะครับ ถัดขึ้นมาครับเป็น Digital Recording Studio นะครับของ KORG นะครับ KORG D แปดแปดแปด ครับ สภาพสวยมากครับ และนี่ครับบนสุดเป็น KORG Cross หนึ่งนะครับ เครื่องนี้มาพร้อมกระเป๋านะครับผม แล้วก็หม้อแปลงแท้แล้วก็มี หนังสือโน้ตเพลงมาให้ด้วยประมาณ สองสาม เล่มครับที่ผมแกะดูเปิดดูนะครับ ให้ชมฝั่งทางด้านนี้บ้างนะครับ ครับ ส่วนฝั่งทางด้านขวามือฝั่งนี้ก็จะเป็น ซูมนะครับ Multitrack Recording Studio นะครับ เอ็ม อาร์ เอส หนึ่งศูนย์สี่สี่ นะครับของ Zoom ครับถัดลงมาก็ Zoom เหมือนกันนะครับ เอช ดี แปด นะครับ ถัดลงมาเป็น Effect Guitar นะครับ เป็นของค่าย Boss รุ่น เอ็ม อี หก นะครับ ถัดลงมาเช่นเดียวกันครับ Boss เอ็ม อี หก ครับ และตัวล่างสุดก็จะเป็นอ่า KORG นะครับ KORG A สี่ นะครับ เป็น Effect Multi Effect Guitar นะครับ ดูในรูปเหมือนจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ พอของมาถึงนี่ตัวตัวไม่เล็กนะครับ มาฝั่งด้านนี้นะครับ เป็น KORG A ห้า นะครับ Multi Effect Guitar เหมือนกันครับ บนสุดตรงนี้จะเป็น Boss เอ็ม อี แปด นะครับ สภาพสวยมากครับตัวนี้ Boss เอ็ม อี แปด ความคิดเห็นส่วนตัวเท่าที่ผมลองใช้ใช้มานะครับ เอฟเฟกต์ Boss ตระกูล เอ็ม อี ที่ทำในญี่ปุ่นนี่เป็นรุ่นที่ทนทานมาก <laughs> นะครับ โอ้ใช้ลงไปครับพวกปุ่มเหยียบนะครับ ทนมากๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ